ค่ะท่านผู้ชมนะคะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังบิวตี้นะคะพี่น้องเนาะสำหรับช่องนี้นะคะ ก็เป็นแนวทางตัวเลข รวม3น้อยนะคะถ้ามีเล่าก็จะเอาเลขเล่าลงให้นะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะแอดมินมีตัวเลขโชคลาภแนวทางนะคะ3 5น้อยนะคะจากอาจารย์บอลสิทธิ์ปู่ใหญ่นะคะท่านผู้ชม ซึ่งแอดมินก็เคย ลงไปแล้วนะคะ 2-3 คลิปนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขของอาจารย์นะคะวิ่งรูดของอาจารย์นะคะตัวเลขกับเขานะคะ12งวดติดๆนะคะเมื่อวานนะคะท่านผู้ชมวันที่18นะคะรูด1เด่น9รูด1เขารูด1นะคะบ่รู้ว่าท่านใดนะคะที่เขามาติดตามรับชมนะคะ มีโชค ลาภนะคะใดบ่นะคะภายใด แนวทางไปกะ ถูกหรือบ่ถูกจังไหนทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ รูด1นะคะสำหรับตัวเลขเมื่อวาน5น้อยพิเศษนะคะออก722นะคะเลขล่าง41นะคะ สำหรับฮานอยปกตินะคะ436แล้วก็47เนาะพี่น้องเลขล่าง47นะคะ VIP 118นะคะเลขล่าง68นะคะท่านผู้ชม แล้วก็เลขเล่าเนาะพี่น้อง169นะคะเลขล่างหา1ผู้ใดวิ่งรูดหนึ่งเมื่อว่านี่โอ้ยรวยรวยรวยนะคะ ผู้ใดรวยแน่ทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดรวยแน่ทักทายมานะคะ กะสำหรับมื้อนี้นะคะวันที่19เมษายนพ.ศ. 2565นะคะบัดนี้สิเป็นงวดที่13ได้พี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะคะว่างวดที่13นะคะอาจารย์บอลให้ตัวไหนนะคะสำหรับแนวทาง ของอาจารย์บอลนะคะอาจารย์บอลนะคะท่านผู้ชมเพิ่นกะ กำลังจะสร้างนะคะ จะสร้างองค์ปู่นะคะเพิ่นจะสร้างตำหนักใหม่นะคะผู้ใดถูกหวยรวยเบอร์นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนะคะ ท่านผู้ชมที่เขามาติดตามรับชมแคปหน้าจอไว้นะคะเอาไปเสี่ยงโชคลาภนะคะโชคลาภใต้คลิปวิดีโอนะคะท่านผู้ชม กะ อยากทำบุญร่วมกับอาจารย์นะคะทำได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเดี๋ยวแอดมินจะพยายามลงตัวเลขแนวทาง ให้ทุกวันนะคะสำหรับตัวเลขของอาจารย์บอลสิทธิ์ปู่ใหญ่นะคะพี่น้องงวดนี้ถ้าเขาสิเป็นงวดที่13เด้ค่ะท่านผู้ชมสำหรับ3ฮานอยนะคะ3ฮานอยนะคะเมื่อนี้อาจารย์เพิ่นให้ เลข เลขเด่นนะคะท่านผู้ชม
เนี่ย
07 707 รูด0นะคะท่านผู้ชมรูด0นะคะ3
เป็นไง
5น้อยนะคะเด่น3นะคะ
โอ้
เด่น3 30 31 33 35
มันก็ ก็เห็นกูบอกว่ามันบ่ไปมันบ่ไป
13 15 17และ18เนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
โอ้ เจ้าเนี่ย
ฝาก แคปหน้าจอไว้นะคะ
อ้อคือสิ
การติดตามรับชมนะคะไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะผู้ใดที่เข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะขอให้สุขุสุขคนโชคๆมันๆนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ทะเบียนบ้าน
สวัสดีค่ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้น ชมเพื่อเป็นแนวทางชมเพื่อ ความบันเทิงการลงทุนมีความเสี่ยงสูงใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน